สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Kerdtisak Dungmalee รหัสนักศึกษา 6293110007 คณะศึกษาศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษาครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีสมัคร ดาวน์โหลด ติดตั้งโปรแกรม Zoom ประชุมออนไลน์นะครับ 1. เปิดเข้าเว็บไซต์ Zoom จากนั้นคลิกปุ่ม Sign up IT'S FREE 2. กรอกอีเมลของเราใส่ช่อง Your work email address จากนั้นคลิกปุ่ม Sign up 3. ระบบของเว็บไซต์ Zoom จะส่งอีเมลให้เรา เพื่อจะได้ยืนยันตัวตนจากอีเมลที่เรากรอกไปเมื่อสักครู่ 4. เปิดอีเมลที่ใช้สมัคร แล้วหาอีเมลที่มาจาก Zoom จากนั้นคลิกปุ่ม Activate Account 5. เราจะตั้งบัญชีผู้ใช้ Zoom โดยเราต้องกรอกชื่อและนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ พร้อมตั้งรหัสผ่าน รหัสผ่านต้องมีตัวอักษรภาษาอังกฤษและตัวเลขรวมกันอย่างน้อย 8 ตัว และต้องมีตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่อย่างน้อย 1 ตัว เมื่อตั้งเสร็จแล้วให้คลิกปุ่ม Continue 6. ในหน้า Invite Your Colleague จะให้เราใส่อีเมลชวนเพื่อนมาร่วมงาน ถ้าเราเป็นผู้ใช้ไม่ใช่หัวหน้าที่ประชุม หรือเป็นนักเรียน ก็ให้คลิกปุ่ม Skip this step ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยครับ 7. ในหน้า Start Your Test Meeting ให้คลิกปุ่ม Start Meeting Now 8. จากนั้นคลิกปุ่ม Download and Run Zoom และดาวน์โหลดโปรแกรม Zoom เซฟไว้บนคอมพิวเตอร์ 9. คลิก 2 ครั้งหรือดับเบิลคลิกที่ไอคอนโปรแกรม Zoom ที่ดาวน์โหลดมา และกดติดตั้งโปรแกรม และ 10 เมื่อติดตั้งโปรแกรม Zoom เสร็จแล้ว โปรแกรมจะเปิดขึ้นมาให้ เราคลิกปุ่ม Sign In นะครับสำหรับการแนะนำการสร้างการดาวน์โหลด การสมัครก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ